ไลฟ์อีกรอบนะคะ หน้า บ้านสวนริมหาดชะอำ แพนไปนี่อยู่กับป้าแจว ดู UFO กันค่ะมานานๆเลย เห็นไหมคะหน้าหาด หน้าหาดไม่มีใครเลย ไม่มีเรือ ไม่มีแม้กระทั่งเรือตกหมึกนะคะ นี่คือหน้าหาดนะคะ แล้วนี่ก็คือ UFO ค่ะ อยู่นานมากค่ะคราวนี้ ขยายให้ดูนะคะ อยู่นานมากค่ะ อยู่นานมากจริงๆ คราวนี้เขาดูให้เราดูให้อิ่มเลยเนี่ย UFO เพื่อนที่หัวหินก็เห็นเนี่ยชัดมากอ่ะคุยกัน คุยอีกแล้ว คุยอีกแล้วเห็นไหมคะ ชัดมากเลย อ่า มีสี ไม่ใช่เครื่องบินแน่ๆ เอา เอา เปลี่ยน มีสีนะคะ มีเจ็ดสี มีทุกสีเลยค่ะ นี่เขารู้ว่าดาไลฟ์นะ เขารู้ว่าดาไลฟ์นะเขาเขาโชว์เขาโชว์สีให้ดู เห็นไหมคะ เห็นไหมสีฟ้า สีเหลือง สีแดง สีเขียว อ่า ให้ดูเลย ให้ดูกันจัดๆว่าเป็นดาวหรือเป็นอะไร ไม่มีใช่ดาวแน่นอน ไม่ใช่เครื่องบินแน่นอน ทรงนี้ ทรงนี้ UFO อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ใช่ดาวแน่นอน อ่า บิน นี่มีกระอ่ามาคุยคุย ค่ะ คุยเหมือนคราวที่แล้วเลย นี่สีฟ้า ดวงใหญ่ดวงเล็ก เขาอยู่หน้าบ้าน หน้าโครงการบ้านสวนริมหาดชะอำตลอดเวลา คราวที่แล้วอยู่ข้างหลัง คราวนี้มาอยู่หน้าบ้าน
จะบอกให้เรามูฟไปมั้งเดี๋ยวน้ำจะท่วมบ้าน
<laughs> เมื่อกี้เพื่อนที่หัวหินก็เห็นนะคะ หัวหินก็เห็น นี่แต่นี่ชัดมากชัดมาก เปลี่ยนสีได้ด้วย เปลี่ยนสีได้ด้วย อ่า คราวนี้ใครบอกว่าเป็นโดรน ใครบอกเป็นดูดูกันชัดๆเลย ใครบอกว่าเป็นโดรนดูกันชัดๆ อ่า ดวงใหญ่ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวมีสี มีสี มีสี รอเขาทำสีให้ดู อ่า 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 อ่าสีอ่าสี คุยกัน มีสี สีฟ้า สีแดง สีเขียว เอ้า นี่เปลี่ยนรูปทรงค่ะ คุยกันเลย อ๋อ ลันล่า ลันล่า นี่มีสีเจ็ดสี บินไปบินมา อ่า เห็นไหมคะ โอ้ย เห็นชัดๆค่ะ ไม่ได้เห็นคนเดียวค่ะ เห็นกันหลายคนค่ะตอนนี้ บินไปบินมา วาบวาบวาบคุณแก้ว คุณแก้วมาดูในมือถือได้เนี่ย เห็นชัดมากเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยบินวาบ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 
อ๋อ
บินไปบินมา
ของคุณแก้วเอาของคุณดาเห็นค่ะ
สวัสดแสวง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาสิคะ เอาสิคะ ใครบอกเป็นเครื่องบิน เครื่องบินไม่อยู่เฉยๆค่ะ คุณบินไปไหนละนานละ ใครบอกว่าเป็นโดรน โอ้ย โดนอะไรคะ โดนใจดาค่ะ โอ้ยเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาสิคะ
สวัสดีค่ะนางซิน
เฮ้ นี่นี่ดูสิคะ
เหมือนนางซินเลย
นี่นี่นี่ดูสีแขสีฟ้าสีเขียวสีแดงสีเหลืองชัดมากเลยอ่ะเนี่ยเอาสิอ่ะสีเนี่ย บินไปบินมาบินไปบินมา
ของคุณดาเขาชัด
นี่
กล้องป้าไม่ชัด
เอ เวียงไปเวียงมา
อันเนี้ย
เนี่ยเหรอคะ
เวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียง
ค่ะอันเนี้ยค่ะ
แม่หนู
มา
ดวงนี้แล้วก็
น่ะเหมือนกันไหมอ่ะ
เวียงไปเวียง
ดวงนู้นด้วยเห็นไหม
มันสองดวงอ่ะป้าแจ้ว
มาเวียงไปเวียงมา
ค่ะใช่
อ่า
อยู่มาแล้วเนี่ยสองดวงอันนั้นคงคนที่หัวหินเห็น
อ่า มีมีคนเห็นด้วยนะคะดิฉันไม่ได้ดิฉันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะเดี๋ยวให้ดูเพื่อน อ่าอยู่กับป้าแจ๋วค่ะป้าแจ๋วป้าแจ๋ว
ระวัง
ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วกับคุณแก้วค่ะ
ระวังจะไงลูก
อ่าเราไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะคะถ่ายเฉยๆนี่หน้าหาดค่ะ
นี่นี่โอ้โหอันนี้
นี่หน้าหาดนะคะอ่าอ่าอ่า
จะกระพริบชัดเลยเห็นไหมคุณแก้วค่ะ
อ่าอ่า เอาให้ดูอีกรอบ
ดวงนู้นเรายังไม่ค่อยเห็น
ให้ดูอีกรอบค่ะเขากระพริบให้เราดู ชัดๆเลยเห็นตลอดเวลาปีนี้เห็นสองรอบแล้วเห็นจนชินอ่ะนี่นั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะเขา เนี่ยเห็นนะ
ตอนนั้นคุณดาเห็นช่วงพฤษภา
เออเนี่ย
ทางนี้ค่ะป้าแจ้ว
นี่ยังเห็นชัดๆอยู่เลย
ตอนนั้นคุณดาเขาเล่นน้ำสาดแล้วทางนี้
นี่เห็นชัดๆอยู่เลย นี่ขยายขยายเหมือน
นี่ป้าก็บอกเพิ่งเคยเห็นเนี่ยอยู่จนมาถึงเจ็ดสิบเจ็ด
ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วเหมือนเดิม คุณแก้วเหมือนเดิมเลยนะที่เราดาเห็นอะ
ใช่ใช่แต่อันนั้นเข้ามาใกล้ฝ่านะ
เหมือนเดิมเลย ไม่ไม่ไม่นี่เขาเห็น